ว่าถ้าเกิดเอาไปขายก็ไม่ได้ราคา หรือจะเก็บเอาไว้มันก็จะเป็นขยะอิเล็กทรอนิกส์ เรามาชุบชีวิตมันด้วย เจ้านี่ครับ Chrome OS Flex ครับผม มันดียังไง ผมจะเล่าให้ฟังในคลิปนี้เลยครับ เรามาพูดถึง Linux OS Ubuntu กันครับผมบอกเลยว่ามันทำงานได้ไม่แพ้กับ Windows ติดตั้งโปรแกรมเพิ่มได้ มี Steam ให้ใช้งาน ผมใช้มาสัปดาห์กว่าแล้วเป็นยังไงเล่าให้ฟังในคลิปนี้ครับ ก่อนอื่นเลยพูดว่าเป็น Ubuntu เป็น Linux นู่นนั่นนี่หลายคนตั้งท่ารอแล้วมันเล่นเทคนิคเยอะแน่เลย ไม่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 เราจะมาคุยกันเป็นเวอร์ชั่นมนุษย์ธรรมดาคุยกันแบบเนี่ยผมก็แบบ user ที่โอเค พิมพ์ prompt พิมพ์ command อะไรพวกนี้ใน terminal ได้ระดับหนึ่งเราจะมาเล่าถึงประสบการณ์ว่าเฮ้ยผมอยู่กับเจ้า Ubuntu Linux ตัวนี้มาประมาณสัปดาห์กว่าแล้วมันเป็นยังไงมั่งแต่เอาจริงๆ สัปดาห์กว่านี้คือใช้งานจริงจังเลยนะ แต่ว่านอกจากนี้ผมเคยแวะมาใช้มันอยู่บ้างนิดหน่อย แล้วมันดียังไงอะไรยังไง เราเริ่มจากการที่ Ubuntu Linux เนี่ยทุกคนได้ยินอยู่แล้วว่าถ้าเป็น Linux อะเนาะมันไม่ได้กินสเปคอะไรเยอะแยะอยู่แล้ว ถามว่าถ้าเราจะเอามาลงในโน้ตบุ๊กสักเครื่องนึงอย่างเงี้ยเฮ้ยสเปคมันต้องประมาณไหนอะครับ อย่างแรกขอ CPU มันเป็น Dual Core ก็คือมี 2 core อะแบบ CPU ถอยกลับไปถึงแบบCore 2 Duo นู่นนั่นนี่อะไรอย่างงี้ ก็ไหว RAM 4 กิก SSD Hard Disk อะไรก็ได้ เอาไว้ติดตั้งระบบปฏิบัติการความจุ 8.6 กิกะไบต์หรือให้ดีนะ 25 กิกะไบต์จะดีสุดครับ ส่วน GPU ขอให้มันสามารถรันกราฟิกขึ้นไปบนหน้าจอความละเอียด 1024 คูณ 768 พิกเซลได้ก็พอ เอาพูดง่ายๆว่า CPU แบบตั้งแต่ยุคโบราณโบราณถอยกลับไปเลย ก็ลงได้นะ ใช้งานได้อยู่ระดับหนึ่งเลย ถ้าให้ดีต่ออินเทอร์เน็ตเอาไว้ด้วย จะต่อทางไหนก็ตามเหอะ จะ LAN จะ Wi-Fi ให้มันโหลด driver ในตอนเริ่มต้นได้ก็พอแล้ว อันนี้คือจุดที่เขาต้องการ requirement ในช่วงเริ่มต้นอะเนาะ เวลาจะเอามาใช้ผมบอกเลยว่าดาวน์โหลดได้ฟรี ผ่านหน้าเว็บไซต์ของทาง Ubuntu เขาเองเลยนะฮะ ก็มีแฟลชไดรฟ์1ตัว มีโปรแกรมที่ชื่อว่า Rufus Rufus ตัวนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ในช่องคอมเมนต์ให้นะครับผม ข้อดีของ Ubuntu นอกจากกินสเปคน้อยนะฮะ สามารถดาวน์โหลดได้ฟรีทั้งตัวโปรแกรมสำหรับเอาไว้ทำแฟลชไดรฟ์สำหรับติดตั้ง Ubuntu เนาะ แล้วก็ตัว Ubuntu เอง ตัวโปรแกรมที่เอาไว้ทำได้ฟรีหมดเลย ยกเว้นอย่างเดียวไปซื้อแฟลชไดรฟ์ที่ร้านคอมใกล้บ้านด้วยนะจ๊ะ จะไปร้านแบบอ่ะ Banana IT City Advice แล้วแต่คุณเลยจะไปซื้อร้านไหนไปได้เลยครับผมซื้อมาแฟลชไดรฟ์8กิกแบบ USB 2.0 ถูกๆอันละ100 200 ก็ได้เอามา burn ลงเครื่องใช้งานได้เลยครับผมก็แค่สั่งมันบูตเข้าตัวแฟลชไดรฟ์โดยตรงตั้งแต่เริ่มต้นก็จบแล้วติดตั้งแป๊บหนึ่งผมจำได้ว่าตอนนั้นนะสักประมาณ 20-30 นาที ไม่รวมดาวน์โหลด driver นะ ก็พร้อมใช้งานแล้วครับ ก็จัดว่าเร็วอยู่ แล้วถามว่าเราจะโหลด Ubuntu Linux เนี่ยเวอร์ชันไหนดีอะไรยังไงดี ผมขอแนะนำง่ายๆอย่างนี้ครับ การดูเวอร์ชันของ Ubuntu บอกเลยว่าง่ายมากครับ ปกติเขาจะเขียนเป็นชื่อ Ubuntu Ubuntu มาละ เลขคู่หน้าเป็นตัวนี้เป็นเลขปีนะฮะจุดหนึ่งที เพื่อเว้นเป็นเลขคู่เดือนครึ่งหลังนะครับผมเป็นเลขคู่เดือนอยู่ชุดหลังว่าอ่ะเป็นออกมาชุดไหน 04 ก็คือเมษายน 10 คือตุลาคมนะครับผม แต่ถ้ามันไม่มีคำว่า LTS หรือ Long Term Support อยู่ข้างหลัง อายุการใช้งานมันก็จะแบบอ่ะมีเวอร์ชันใหม่มาเร็วจังเลย อะไรอย่างนี้อัปเดตค่อนข้างบ่อยค่อนข้างเร็วอะไรอย่างเงี้ยครับผม มันก็จะแบบเปลี่ยนเร็วหน่อยอะไรหน่อย ถ้าแบบไม่ได้อยากอะไรมาก ผมแนะนำว่าไปโหลดตัวที่เป็น LTS หรือ Long Term Support มาติดตั้งในเครื่องโอเคกว่าเยอะ อย่างตัวนี้ที่ผมอยู่ในเครื่องเนี่ยตอนนี้นะฮะเป็น 22.04 LTS 22.04 LTS เนี่ยมันจะสามารถใช้งานได้ถึงปี 2027 ก็คือ 5 ปีเต็มๆ แล้วค่อย end of life ก็คือ end of life เนี่ยก็คือหยุดการพัฒนาหยุดการอะไรใดๆทั้งสิ้นกับตัวเวอร์ชันนี้ปี 2037 เลยฮะ ก็คือปล่อยอยู่กันยาวๆ ไม่ต้องมาแบบอ่ะอัปเกรดนู่นนั่นนี่เพิ่มฟังก์ชันเปลี่ยนแปลงปลายทางระหว่างทางอะไรอย่างนี้ตามเวอร์ชันย่อยที่ออกช่วงเมษาช่วงตุลาคมอะไรอย่างนี้ให้วุ่นวายฮะ ผมบอกเลยว่าตัว LTS เนี่ยค่อนข้างจะสะดวกกว่าเยอะเลย เอาละถัดมาถามว่าเฮ้ยโอ้โหแล้ว OS มันดาวน์โหลดฟรีอย่างนี้ Ubuntu เขาจะได้เงิน หรือว่าเขาจะได้อะไรยังไงมั่งไหม เอางี้เขาเปิดให้โหลดฟรีเพื่อให้ user ทั่วไปสามารถทดลองใช้งานหรือเอามาใช้งานก็ได้ เอาละแล้วถ้าเกิดเราโหลด Ubuntu มาติดตั้งใช้งานฟรีในโน้ตบุ๊กตัวนี้ แล้วมันรู้สึกมันก็ตะขิดตะขวงใจอะเนาะเพราะว่าเราไปซื้อระบบปฏิบัติการอื่นมันก็ต้องเสียเงินอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราจะช่วยเขาได้ยังไงมั่ง วิธีก็คือไปหน้าเว็บของเขาเลยนะฮะแล้วก็เลื่อนลงมากดคำว่า donation บริจาคช่วยเขาไปนิดหน่อยก็ยังดีแบบ 10 ดอลลาร์ก็มา 30 กว่าบาท 30 450 บาท 500 บาทอะไรก็ว่ากันไปสามารถดันไปได้เป็น 500-600 ดอลลาร์เลยก็แล้วแต่เราต้องการฮะก็เหมือนอารมณ์แบบทำบุญนะเนาะช่วยกันไปอะไรอย่างนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีไม่แพ้กันเลยครับผมแล้วถามว่า Ubuntu มันไปได้เงินจากส่วนไหนมาอะไรอย่างนี้โอเคมันมี donation จากพวกเราเขาก็ไปทำการตลาดอะไรของเขาเขาไปแบบมีภาคธุรกิจมาแบบต้องการใช้ license ใช้งานตัวระบบปฏิบัติการตัวนี้เขาก็ไปดีลกันเองอะไรเองทีหลังเช่นกันเพราะว่าตัว Linux เนี่ยมันก็เอาไปใช้งานตามเซิร์ฟเวอร์ตามนู่นตามนี่ต่างๆอะเนาะเพราะว่ามันไม่กินสเปคเยอะแต่ทำงานได้ค่อนข้างโอเคเลยแต่มันทำงานได้โอเคยังไงเดี๋ยวผมเล่าต่อไปตั้งแต่ตรงนี้เลยนะฮะจากประสบการณ์ใช้งานที่ผมอยู่กับเจ้า Ubuntu ตัวนี้มานะผมกล้าพูดได้เลยว่ามันก็ใกล้เคียงกับ Windows มากๆคิดภาพง่ายๆว่าถ้าเกิดสมมุติเราประกอบคอมหรือซื้อโน้ตบุ๊กมาสักเครื่องนึงแล้วไม่มีระบบปฏิบัติการอยู่ข้างในเฮ้ย จะไป crack มาก็กลัวไวรัสว่ะทำไงดีอะเอางี้ไอ้ Ubuntu Linux ตัวนี้ทำแฟลชไดรฟ์มาจิ้มลงติดตั้งใช้งาน แล้วเอาความคุ้นเคยจากฝั่ง Windows มาใช้งานได้เลยอ่ะแบบ Ctrl C Ctrl V Ctrl F ทำนู่นทำนี่ใกล้เคียงกันมาก แต่จุดที่แตกต่างคือโปรแกรมที่เราจะต้องใช้งานกับมันครับผมโปรแกรมหลักๆเนี่ยอย่างที่เราใช้งานอยู่อย่างเช่นนี่คุณจะเห็นว่าผมมีนี่ตรงนี้เลยนะ มี Google Chrome มี darktable มี Steam อะไรพวกนี้เราสามารถดาวน์โหลดมาติดตั้งเองภายหลังได้อะไม่ว่าเราจะใช้วิธีการแบบไปพิมพ์ใน Terminal Terminal ก็คือหน้าต่างตัวคำสั่งที่แบบเหมือน Command Prompt ของ Windows อ่ะก็คือพูดง่ายๆเรามาพิมพ์คำสั่งปึ้งปังปึ้งปังอะไรอย่างนี้เองทีหลัง แล้วถามว่า เอ้ย เราจะโหลดพวกแบบโปรแกรมที่เราใช้งานเป็นประจำ เฮ้ยทำยังไงได้มั่ง วิธีแรกเข้า Ubuntu Software มันเหมือน App Store ของเขาอะครับ มีโปรแกรมจิปาถะ108,009อะไร ที่เราสามารถโหลดมาใช้งานได้ โหลดในนี้ใช้งานได้เลยครับผม แต่เราต้องบอกกันก่อนนะ บางโปรแกรมเขาไม่ได้ port มาให้อยู่ใน Linux ก็ต้องแบบใช้ตัวโปรแกรมทดแทนกันไป คิดภาพ อ่ะ สมมุติคุณไม่มี Photoshop ไม่มี Photoshop เฮ้ย เราต้องทำยังไงกับมันดี ไปโหลด gimp ครับ GIMP รูปหน้าหมาค่าแปรงพู่กันตัวนั้น หรือไม่มี Lightroom ทำยังไงดีอะไม่มี Lightroom ก็มีโปรแกรมตัวแทนอย่าง darktable darktable นี่ผมบอกเลยว่ามันเป็น freeware ที่ทำงานได้ค่อนข้างดีนะ ก็ใช้งานเหมือนกับพวก Lightroom แต่งนู่นนั่นนี่อะไรอย่างนี้ แต่แค่ฟังก์ชันหลาย ๆ อย่างจะไม่มีฟังก์ชันฉลาดๆ อย่างเช่นแบบ copy preset แปะ preset ต่ออะไรเงี้ยไม่มีต้องมาหมุนมือเองอะไรเอง แต่ก็สะดวกครับ ก็ถือว่าโอเคไปแบบหนึ่งมันฟรีไง แล้วเราเอามาทำงานเสร็จอะไรเสร็จก็ได้ผลงานออกมาก็โอเคอยู่ Google Chrome อันนี้ก็ง่าย อันนี้ผมพูดเลยนะเมื่อก่อนเนี่ยผมเคยแบบตอนที่ Google ยังไม่ port ตัว Google Chrome มาใส่ลงมาในเนี้ยมาใส่ใน Ubuntu ตรงๆ มันก็จะต้องแบบไปนั่งพิมพ์ prompt คำสั่งพวกนี่นะ ติดตั้งโปรแกรมตรงนี้อย่างนี้อย่างนั้นอย่างโน้น ก็ไม่ต้องแล้วเข้าหน้าเว็บ Google โดยตรง เดี๋ยวมันโหลดมาลงเอง เรียกว่าเหมือนกับเราแบบใช้ในฝั่ง Windows เป๊ะเลย เป็นอะไรที่โอเคอยู่ครับผม ส่วน Steam เนี่ย เดี๋ยวเราจะขึ้นคำสั่งทีละบรรทัดให้คุณดูเลยนะฮะ มันพิมพ์แค่ 3 บรรทัดเท่านั้นเอง และไม่ได้ยาวอะไรมาก เอาล่ะ คัดเข้าไปให้เห็นหน้าคำสั่งเลย ไป โอ้ อันนี้ลืมพูดถึงไป พอเราลง Steam โดยการใช้ Command Line 3 บรรทัดอะไรอย่างนี้เสร็จแล้วอะครับ ก็ผมต้องบอกทุกคนก่อนว่ามันมีอีกคำสั่งหนึ่งที่มันจำเป็นเหมือนกัน เป็นคำสั่งสั่งอัปเดต driver ทั้งหมดภายในโน้ตบุ๊กของเราให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดก่อน เดี๋ยวผมขึ้นบรรทัดตรงนี้ให้นะครับ ไป ส่วนโปรแกรมจำเป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมบอกเลยว่าลงเอาไว้ในเครื่องมีประโยชน์แน่นอนคือ Wine ครับ WINE ก็เราจะไม่ได้โฆษณาสุราอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ อันนี้มันเป็นชื่อโปรแกรมของเขาจริงๆ Wine เป็นโปรแกรมที่เอาไว้ใช้ทำให้โปรแกรมในฝั่ง Windows มาใช้งานในฝั่งของ Linux ได้ทันทีจ้ะ อันนี้สามารถดาวน์โหลดมาติดตั้งได้ฟรี แล้วเดี๋ยวโปรแกรมอะไรยังไง พวกนี้เดี๋ยวมัน convert คุยกันภายในเครื่องเองนะฮะและโปรแกรมอื่นๆ ก็ลองไปดูพวกโปรแกรมตัดต่อหรือนู่นนั่นนี่ ถามว่าแล้วเราจะทำให้เนี่ยใช้ Ubuntu แล้วมันใช้ได้ยืดแบบใช้ได้นานแล้วไม่ต้องไปนั่งเสียเงินแบบฝั่ง Windows มันแพงอ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนเวอร์ชันใหม่อีกแล้วนู่นนั่นนี่ไม่อยากจะลงตัวเปลืองตัวแปลงตัวแปลงตัวปลอมทำอย่างนี้ วิธีก็คือที่ผมใช้นะ ผมจะไปเปิดเว็บไซต์หาข้อมูลเลย สมมุติว่าเฮ้ยผมจะใช้โปรแกรมตัวนี้มีอะไรเป็นตัวแทนได้บ้างก็คือ ผมจะพิมพ์หาใน Google ว่าโปรแกรมสมมุติ Photoshop Replacement Program Photoshop Replacement Program เป็นต้น มันก็ขึ้นเลยปืดเราแนะนำโปรแกรมนี้นี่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 แล้วก็เติมท้ายลงไปอีกนิดนึงด้านหลังก็ได้ for in Linux อะไรอย่างงี้ก็ได้ in Linux ลงไปอีกนิดนึง หรือ for Ubuntu ก็ได้อะไรพวกนี้ก็คือการที่เราหาโปรแกรมมาทดแทนค่อยๆ ปรับตัวกับมันแบบโอ้โหไม่ต้องแบบโอ้โหปึ้งปังใช้เป็นเลย คือเราเข้าใจนะ เพราะว่าทุกคนไม่ดิร้อยละ8ร้อยละ9อ่ะใช้ MacBook ใช้ Windows อะไรพวกนี้มานานมาก แล้วมันก็จะมีความคุ้นชินจริงไหมล่ะ แต่ถ้าเกิดสมมติเราแบบเอ้ยมาลองเริ่มกับ OS ใหม่ที่มันฟรี แล้วมันต้องมีการปรับตัวนิดนึงอะไรเงี้ยอย่าง Ubuntu เงี้ย มันก็ต้องใช้เวลานิดนึง แต่พอใช้แล้วใช้เป็นใช้คล่องผมบอกเลยว่าเฮ้ยมันก็ไม่เลวเลยนะฮะ เอาล่ะก่อนจะไปพูดถึงโปรแกรมทั้งหมดนะฮะ ว่าเราสามารถดาวน์โหลดโปรแกรมอะไรมาติดตั้งเพิ่มได้บ้าง ตัว Ubuntu Linux เนี่ยมันก็มีโปรแกรมพื้นฐานติดตั้งมาระดับหนึ่งแล้วนะ เราพร้อมใช้งานได้เยอะเลยทีเดียว ก็ตั้งต้นก็มี Firefox ให้เป็นเบราว์เซอร์ตั้งต้น มี Thunderbird เอาไว้เป็นตัวโปรแกรมสำหรับเวลารับส่งอีเมล เปิดไฟล์ฟังเพลงใน Rhythmbox และใช่ครับ เราสามารถทำงานเอกสารได้โดยโปรแกรมฟรีอย่าง LibreOffice ครับผม LibreOffice ก็คือมันมีพวก Word Excel PowerPoint แต่เปลี่ยนชื่อนะ ให้เป็นเวอร์ชั่นที่ไม่ผิดลิขสิทธิ์ก็คือเนี่ยสมมุติเปิดออกมา LibreOffice เนี่ยมันก็จะมีเป็น Writer Writer ก็คือ Word Cal C A L C C A L C Cal ตัวนี้ก็คือพวกโปรแกรม Excel Impress คือ PowerPoint Draw ก็คือพวกนู่นนั่นนี่ แล้วก็มี Math Formula สามารถเอามาใช้งานพื้นฐานได้ค่อนข้างครอบคลุมเลยฮะ ก็อยากจะแนะนำว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่คิดอะไรมาก ตัวนี้มันก็สามารถเซฟเป็นนามสกุลไฟล์อื่นๆได้ เดี๋ยวผมในนี้ทดลองพิมพ์นู่นนั่นนี่แล้วผมเซฟ เราสามารถสั่งเซฟด้านล่างขวาตรงนี้เปลี่ยนจาก ODT ODT เราก็มีเป็นนามสกุลต่างๆ ดูดิ ตอนนี้เราก็มี DOCX ก็คือ Microsoft Word ที่เป็นเวอร์ชันแบบเอ้ย เป็น Word ที่เอาไปเปิดได้เลย DOCX DocX อะไรเงี้ย แต่บางที อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาได้แก้แล้วหรือยังนะ ผมยังไม่ได้แบบลองเซฟแล้วโยนข้ามไปดูฝั่ง Windows มันอาจจะมีอาการที่แบบหน้าเพจของตัวเอกสารน่ะ มันมีการเลื่อนได้บ้างนิดหน่อย แต่ถามว่าพิมพ์งานรับเปิดดูข้อมูลอะไรอย่างนี้ได้ไหม ได้ครับ และนอกจาก Microsoft Office Free อะไรพวกนี้นะครับ เราสามารถดาวน์โหลดพวกโปรแกรมอื่น ๆ มาลงเพิ่มได้ที่ผมบอกเลยว่าทุกคนต้องคุ้นแน่นอนและใช้แน่นอน Discord Discord สามารถโหลดมาลงได้ โหลดอะไรมาได้อีก คนทำงานโหลด Slack มาลงได้ครับ Slack ก็เป็นพวกแพลตฟอร์มสำหรับติดตามงานคุยแชทงานอะไรออนไลน์ได้แบ่ง channel ได้อะไรอย่างนี้ ถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมเอาข้อมูลมาแนะนำให้ทุกคนดูกันอีกครั้งหนึ่งนะ และถ้าใครเคยมีประสบการณ์ใช้งาน Slack อะไรอยู่มาแชร์ในช่องคอมเมนต์ได้นะครับผมฟังเพลงบน Spotify ก็ได้ หรือคนที่รู้สึกว่า เฮ้ย ยุคนี้มันต้อง AI อ่ะ เราโหลด Chat GPT เวอร์ชัน3.5 มาติดตั้งในเครื่องแล้วสั่งคุยกับมันให้มันช่วยดูนู่นทำนี่ให้เราได้ด้วยนะเออเอ้ยอันนี้ไม่จ้อจี้เดี๋ยวผมเล่นให้ดูเนี่ยเปิดให้ดูได้เลย แล้วสั่งพิมพ์ได้เลย เอาล่ะจากประสบการณ์การใช้งาน Ubuntu Linux ตัวนี้มาประมาณสัปดาห์กว่าผมพูดได้เลยนะฮะ ถ้าคุณใช้ทำงานคุณเล่นเกมบ้างอะไรพวกนี้นะครับผมมันสามารถได้นะ มันสามารถเป็น OS หลักให้คุณได้ระดับหนึ่งเลยแบบเหมือนกับว่าใช้ไปก่อนแล้วจะซื้อ Windows มาลงทีหลัง อันนี้ก็แล้วแต่ แต่ว่าถ้าเกิดแบบจะใช้ยาวๆเลยค่อยๆ ปรับตัวไปกับมันก็ได้ ใช้เท่าที่มีเท่าที่ทำได้ไปก่อน แล้วค่อยปรับปรุงให้เอ้ยมันถนัดไม้ถนัดมือยิ่งขึ้น วิธีนี้ก็ดี ผมบอกเลยว่ามันไม่ได้แพ้กันเลยครับผม และมันยังใช้ความคุ้นเคยหลาย ๆ อย่างจากตัวฝั่ง Windows มาใช้งานได้อย่างที่ผมพูดไปในข้างต้น ก็คือแบบอันเนี้ย Ctrl C Ctrl V หรือ Alt F4 โน่นนี่บางอย่างมันสามารถเอามาใช้งานด้วยกันได้ หรือแม้แต่แบบเนี้ยเอ้ยคีย์ลัดแบบมันใช้คีย์ลัดยังไงได้บ้าง เราก็สามารถกดดูได้โดยการที่เข้าใน setting นะฮะคีย์บอร์ดแล้วก็ไปดูตรง keyboard shortcut ต่อได้เลย มันจะรวม keyboard shortcut ทั้งหมดของระบบปฏิบัติการเอาไว้ให้ครบเลยครับ พิมพ์ภาษาไทยอังกฤษได้ไหมอุ้ยสบาย ญี่ปุ่นยังได้เลย ลองมาแล้ว แล้วบอกว่าเฮ้ย Ubuntu ตัวนี้มันสามารถเล่นเกมได้ไหม เล่นได้ครับ ถ้าคุณสังเกตดูดีๆ ที่เกมแต่ละตัวมันจะมี Support OS อยู่ Support OS ถ้ามันขึ้นว่าอ่ะลง Windows ได้อ่ะลง Mac ไม่ได้ไม่เป็นไร หรือลงได้ก็ดีครับ และมันจะมีตัวหนึ่ง Steam OS Steam OS ถ้ามีเมื่อไหร่ตัวนั้นก็เนียนมาลงในฝั่งพวก Ubuntu อะไรพวกนี้ได้ด้วยนะครับผม อันนี้เป็นจุดที่เราบอกเลยว่า เฮ้ย เข้าท่าว่ะ เราเล่นไปก็ไม่ได้แย่นะ ไอตัวเนี้ย i7 1095 G7 ก็คือ i7 Gen 10 ก็ RAM 8 SSD 512 ก็เล่น Hollow Knight ได้ระดับหนึ่งไม่กระตุกแต่ก็ไม่ได้แบบเฮ้ยภาพลื่นปู๊ดเร็วจุดจ๊าดอะไรขนาดนั้นเหมือน gaming notebook เอาเป็นว่าแบบเอามาเล่นได้แล้วขึ้นอยู่กับสเปคของเครื่องคุณว่ามันแรงเบอร์ไหนครับ แต่ผมบอกก่อนนะ มันมีจุดที่ผมเออกับไอ้พวกระบบปฏิบัติการ Linux นิด หน่อย เอางี้ไอจุดที่ผมติดใจเนี่ยก็คือว่าอุปกรณ์บลูทูธบางอย่าง อย่างพวกเมาส์แบบทำงานดีๆอะไรเงี้ย คือผมใช้ Logitech MX Master 3 มันเป็นแบบเมาส์ทำงานแบบดีๆหน่อยนึงอะไรอย่างงี้ ตัวนี้มันก็มีฟังก์ชันเยอะ แต่มันไม่คุยกับ Linux หมายความว่าเราจับคู่บลูทูธมันจับคู่ไม่ติด เออ มันเป็นอะไรที่แบบผมรู้สึกแบบอีหยังว้าอยู่นิดหน่อยเหมือนกัน แต่ว่าถามว่าเอาไปใช้กับอุปกรณ์พื้นฐานทั่วไปเมาส์คีย์บอร์ดพวกนี้ต่อธรรมดาใช้ได้เลย ใช้ได้เหมือน Windows เดะเลย เป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่าอ๋อก็โอเคนะ ก็ดีไปแบบเหมือนกันนะ ถ้าคุณคิดว่า เฮ้ย เอามาลองใช้ดูก่อนก็ได้ ไม่เสียหาย ผมบอกเลยว่าโหลดมาลองดูครับ มันเป็นประสบการณ์ที่สนุกมากเหมือนกัน และมันเป็นระบบปฏิบัติการที่อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่า เออ มันก็เป็นทางเลือกที่เข้าท่านี่หว่า เอาล่ะจุด remark ที่ 2 ที่ผมอยากจะบอกทุกคนก็คือไอ้เจ้า Ubuntu Linux เนี่ย เนื่องจากว่ามันจะค่อนข้างพื้นฐานมาก เรื่องการระบบรักษาความปลอดภัย เขาจะเป็นการเน้นพิมพ์รหัสผ่านเข้าเป็นหลักครับ ถ้าแบบ additional แบบเหมือนกับว่าเฮ้ยเราจะมีแบบโน้ตบุ๊กเครื่องนี้มีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมืออยู่มุมนี้เราจะทำยังไงดีอะเราจะใช้ได้ไหมใช้ได้ แต่ต้องพิมพ์ command ให้มันครับ ก็คือไปเปิด terminal อะพิมพ์ command ปึ้งปังปึ้งปังลงไปว่าเอ้ยทำอย่างนี้ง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 ี้ให้เพิ่มระบบรักษาความปลอดภัยนี้เข้าไปในเครื่องด้วย อันนี้เป็นอีกจุดหนึ่งก็คือเราก็ต้องรู้วิธีการพิมพ์ command ระดับหนึ่งเลย แต่มันก็ไม่ได้ยากอะไร เพราะว่าถ้าเราพิมพ์หาในอินเทอร์เน็ต มันก็หาวิธีมาทำได้ฮะ เพราะว่าเอาจริงๆ ผมก็ล้างลากับ Ubuntu มาเยอะมาก แล้วก็ไม่ได้ศึกษาอะไรเพิ่มเยอะอยู่แล้ว ก็เฮ้ยทำอย่างนี้ทำยังไงดี เปิดใน Google อ๋อเขาทำอย่างนี้นี่ว่าเรามาลองทำดูเว้ยวิธีที่ 1 ไม่ได้ วิธีที่ 2ทำได้ วิธีที่ 3ทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็ค่อยๆทำไป ค่อยๆ จดเอาไว้อะไรอย่างงี้ ก็เป็นวิธีที่อยู่กับมันแล้วสนุกไปแบบฮะ เอาล่ะมาสรุปกันเลยดีกว่าว่าตรง Ubuntu Linux เนี่ยถ้าเทียบกับ Chrome OS นะฮะ Chrome OS Flex ที่ผมได้พูดไปในคลิปก่อนหน้านี้ บอกเลยว่ามันก็มีดีไปคนละแบบ ถ้าสมมติคุณแบบจะทำงาน on เว็บไซต์เป็นหลักพ่วงใช้งานกับมือถือสมาร์ทโฟน Android อะไรพวกนี้ การที่คุณแบบใช้ Chrome OS Flex ก็ดีไปแบบหนึ่งแต่ในขณะที่เอ้ยผมต้องการความสะดวกใช้โปรแกรมได้หลากหลายกว่าติดตั้งโปรแกรมเล่นเกมได้ทำนู่นทำนี้ได้มากขึ้น เอาความคุ้นเคยจากฝั่ง Windows มาใช้งานได้ด้วย ผมบอกเลยว่า Ubuntu Linux ไม่ได้เป็นอะไรที่แย่เลยทีเดียว แล้วบวกกับว่าเราสามารถคีย์ command ทำนู่นทำนี่เพิ่มเติมลงไปได้ด้วยตัวเอง แค่อาศัยการหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเพิ่มอีกสักหน่อย ใช้เวลากับเขาเพิ่มอีกนิดนึงแบบอ่ะ5นาที 10 นาที 20 นาที ชั่วโมงหนึ่งค่อยๆ ปรับแต่งตัวเครื่องให้มันเข้ากับเรามากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยฮะมันเป็นความสนุกอย่างหนึ่งของตัวระบบปฏิบัติการพวกนี้ครับผม เอาล่ะ ดังนั้นก็ถือว่า Ubuntu Linux เนี่ยมันเป็นระบบปฏิบัติการทางเลือกอีกตัวหนึ่งที่อยากจะเอาให้ทุกคนได้ลองลิ้มชิมรสของมันดูว่าเฮ้ยมันถูกทางถูกใจเราหรือเปล่า ไม่ถูกใจก็ไม่เป็นไรก็ลง Windows กลับมาใช้งานเหมือนเดิมก็ได้ หรือถ้าใช้ถูกใจก็ใช้ไปเลยฮะ บางทีเราก็ได้ชุบชีวิตคอมเก่ากลับมาใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งเลยครับผม ถ้าใครถูกใจ หรือกำลังคิดอยู่ว่าเฮ้ยลองดูดีกว่า ก็โหลดไปลองดูได้ครับผมแล้วใครมีประสบการณ์การใช้งาน Ubuntu Linux หรือ Linux ตัวไหนนู่นนั่นนี่มาพิมพ์บอกประสบการณ์ความประทับใจต่างๆในช่องคอมเมนต์ได้นะครับผมและสุดท้ายนี้ก็ขอฝากช่องทางการติดตาม NotebookSPEC นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับทาง NotebookSPEC ด้วย แล้วเป็นกำลังใจให้ทีมงานไปด้วยกัน เราจะได้มีคอนเทนต์แปลกๆคอนเทนต์ใหม่ๆอะไรพวกนี้มาให้ทุกคนได้ดูกันต่อไปครับผมอาร์มครับสวัสดีและพบกันในคลิปหน้าครับ